ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อทวดนวล เป็นสหธรรมิกร่วมสมัยเดียวกันกับ หลวงพ่อทวดหมาน วัดทรายขาว จังหวัดปัตตานี ผู้เรืองวิชาอาคม มีเรื่องเล่าขานเป็นตำนานว่า หลวงพ่อทวดหมาน ในสมัยนั้นท่านดำรงตำแหน่ง พระครูธรรมประดิษฐ์ เจ้าคณะอำเภอมะกรูด หรืออำเภอโคกโพธิ์ ท่านใช้มือตบต้นมะพร้าวเบาๆ ลูกมะพร้าวก็หล่นลงมา เป็นอัศจรรย์ และท่านมักเย้าแหย่หลวงพ่อทวดนวล เวลามาที่วัดตุยง ด้วยการเขย่าเสากุฏิของหลวงพ่อทวดนวลทางด้านทิศตะวันตก จนกุฏิสั่นสะเทือนเป็นประจำ หลวงพ่อทวดนวลท่านเป็นที่พึ่งพาของพุทธศาสนิกชน และในแถบนั้นไม่ว่าใครจะเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดโรคระบาด โดนคุณถูกกระทำ ผีเข้า ลมเพลมพัด ต่างต้องมาพึ่งพาบารมีของหลวงพ่อทวดนวลให้ช่วยรักษา ถอดถอนของนั้นๆด้วยยาสมุนไพรและอาคมเสมอๆ จึงเป็นที่เคารพศรัทธานับถือของชาวบ้านในแถบนั้นเป็นอย่างมาก สำหรับพระเครื่องรุ่นนี้จะสร้างโดยหลวงพ่อดำเจ้าอาวาสรุ่นที่ห้า ท่านได้นำพระภิกษุสามเณรพร้อมกับชาวบ้านเดินทางไปหาว่านต่างๆบนภูเขา หลังจากใช้เวลาหาว่านที่ภูเขาทรายขาว ค้นหาอยู่นานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ก็ยังไม่สามารถหาว่านได้ครบจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบชนิด ทั้งหมดจึงเดินทางไปหาที่ภูเขาตาชีเพิ่มเติม จนกระทั่งได้ว่านครบทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบชนิด รวมไปถึงเกสรดอกไม้หนึ่งร้อยยี่สิบชนิด มวลสารที่นำมาจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ มีส่วนผสมที่เป็นหลักคือ ว่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิด เกสรดอกไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิด และเครื่องยาสมุนไพร หนึ่งร้อยยี่สิบ ชนิด รวมไปถึง คดไม้ผูกใบลาน คนทีดำ กากยา คนทัน ว่านศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งร้อยแปด ชนิด ผงพุทธคุณ ผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงตีนิสิงเห และผงไม้แก่นขนุนที่กลายเป็นหินที่หลวงพ่อดำท่านเก็บรักษาเอาไว้ และปลุกเสกอยู่นานหลายปี โดยมีชาวบ้านช่วยกันบดมวลสารทั้งหมดให้เข้ากัน หลังจากนั้นได้ใช้น้ำผึ้งรวงและกล้วยหอมเป็นเครื่องผสมผงเพื่อให้จับตัวกันแน่น สำหรับพิธีในการจัดสร้างนั้น หลวงพ่อทวดนวลได้เข้าประทับทรงและบอกให้ทำในพระอุโบสถ โดยไม่อนุญาตให้ฆราวาสเข้าไปยุ่งย่างเด็ดขาด โดยเริ่มกดพิมพ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด จนกระทั่งวันเสาร์ ห้า เดือนห้า ขึ้นห้าค่ำ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงพ่อดำได้นิมนต์พระเกจิต่างๆ จากวัดต่างๆทั่วภาคใต้ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ รูป อาทิ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ โดยพระอาจารย์ทิมได้อัญเชิญวิญญาณของหลวงพ่อทวดเข้าประทับร่างทรงในการนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีพ่อท่านหมุน หลวงพ่อแสง พ่อท่านเซ้ง พ่อท่านบุญ หลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงวัดมหาโพธิ์ พระอาจารย์นอง พระอาจารย์ฉิน พ่อท่านคิ้ง พระอาจารย์นำ หลวงพ่อเขียว หลวงปู่จันทร์ หลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อแก่น มานั่งร่วมพิธีพุทธาภิเษก เป็นต้น พระเกจิที่นั่งล้อมพุทธาภิเษกวัตถุมงคลชนิดนี้ไม่มีช่องว่างเลย เสร็จแล้วจึงปิดพระอุโบสถ ในวันที่สองวันที่สามก็ทำเช่นนี้จนครบสามวัน ก่อนจะแจกให้ประชาชนไปบูชา พระเครื่องของหลวงพ่อทวดนวล จึงมีอานุภาพมากในด้านคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ ช่วยหนุนนำผู้ที่มีเคราะห์ให้หลุดพ้นจากทุกโศก ตลอดจนมีโชคลาภเป็นโภคทรัพย์ จำนวนพระรุ่นนี้ที่สร้างด้วยกันมีทั้งหมด ห้า พิมพ์คือ หนึ่ง รูปเหมือนหล่อโบราณ สอง พิมพ์กรรมการหรือซุ้มวนแก้ว สาม พิมพ์ใหญ่ สี่ พิมพ์กลาง ห้า พิมพ์เล็ก
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่